ถามคุณหอยครับคุณเสนาหอยคนนี้คือโค้ชเอกเทรนเนอร์คู่ใจของคุณหอยจริงหรือสับขาหลอกครับ
เป็น พี ที จริงๆ
อ่า
เพราะว่าหุ่นเขาเนี่ยใช่เลย
ฮะ
หลอกอ่ะคือพอเวลาพี่เขาตอบอ่ะเขาก็จะแบบ ยิ้มกบเกลื่อนอ่ะ
ผมก็มี personal trainer นะ
ครับ
คือมันมันสนิทกันกว่านี้ถ้าสื่อสารแค่นี้ไม่ได้ผลพี่
จริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
สับขาหลอก
สับขาหลอก คุณเป็นใครคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
ชื่อเมธครับ
คือเมธแล้วแล้วไงคุณเป็นพีทีไหม
เป็นนัก ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้เป็นพี่เขาไม่ได้เป็นไงเล่นเอง
จริงจริงจริงๆอ่ะผมเจอคุณบุ๊คโกะที่ฟิตเนสเซเว่นเรื่อยๆอยู่นะ
แน่ อ๋อคุณไปฟิตเนสเซเว่น
ใช่ครับ
เขาไปฟิตเนสเซเว่นแต่ไม่ได้เป็น พี ที
ใช่ครับ
ไปออกกำลังกายเฉย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นเจ้า แล้วเคยเจอคุณหอยไหม
ไม่เคยครับคุณหอยเล่นทาวินทาวผมเล่น
รัชดา
คนละที่ด้วยแต่ฟิตเนสเซเว่นเหมือนกัน
รัชดาเถอะ
ผมเจอแต่ผมไม่เจอเขา
คุณทำงานอะไรครับ
ช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ครับ
จริงๆเหรอ
จริง
แต่งหน้า
แต่งหน้า
อ๋อเอาเรื่องตัวเองมาบอกว่าเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์
แต่งอยู่ศาลาไหนครับผมว่าแต่งหน้าใครเนี่ยแต่งหน้าใครแต่งหน้าใครถามจริง
ส่วนใหญ่เป็นรับปริญญากับเจ้าสาว
เจ้าสาวตกใจไหมถามจริง อุ้ยพี่
บางคนที่ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะตกใจฮะ
โอเคสรุปแล้วพี่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฮะเป็นเป็นคนออกกำลังกาย
คนออกกำลังกายคนหนึ่งคุณนพดลประเสริฐนะครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงเนี่ยโค้ชเอก
โค้ชเอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณเอกเขาก็ไม่ได้ลำไม่ได้อะไรนะ
หน้าอกเขาแน่นมาก
พี่อย่างนี้ไม่ล่ำอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าถามว่าพี่คนเมื่อกี้นี่แน่นกว่า
อ๋อพี่พี่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า
ใช่จริงๆอ่ะผมว่าเทรนเนอร์ต้องประมาณหนึ่งไม่ไม่ล่ำมากหรอก
วินัยของเขาเป็นไงวินัยในการแข่งขันเขาเป็นไงวินัยในการในการทำทำ
เป๊ะเป๊ะมาก
คนนี้เป๊ะมากนะ
สั่งอะไรทำ
อ่า สั่งให้ไปซื้อโอเลี้ยงทำไหม
ทำ
ไม่จะสั่งเขาทำไมเขาเป็นลูกค้าเออทำมานานเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมเป็น personal trainer นะครับ
อยู่ที่
เป็นโค้ชให้กับทีม Woody World
อ๋อ
นะครับ ตำแหน่งก็เป็นผู้ช่วยโค้ชบุญธรรมโค้ชหัวหน้าโค้ชทีมชาติ
อ๋ออ๋ออ๋อ
และทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณโค้ชคุณโค้ชบุญธรรมด้วยนะครับที่ให้ผมมาฝึก
พี่คุยกับใครอ่ะ
ไม่เขาคุยเขาคุย
สั่งให้มองกล้อง
อ๋อเขาสั่ง ทำไมพี่จะให้เขาคุยแล้วมอง
กูไม่รู้เนี่ยนึกว่าโค้ชบุญธรรมเขามาด้วย
ไม่มา
เห็นหวัดดีคุณนึกว่า
ไม่มา
หา
ไม่มานี่คุณโค้ชบุญธรรมเขาส่งมาให้
แสดงว่าไม่ได้มีที่ที่อยู่ประจำไม่ได้มีบริษัท
แล้วแต่ใครจะจ้างไปดูแล
ฟรีแลนซ์เลย
ฟรีแลนซ์
เออเกิดผมจ้างไปที่บ้าน
เชิญดี
ได้เลยนะ
จัดให้ครับหกสิบวัน
ไม่ต้องวันเดียวก็
ออกรายการเลยออกรายการ
ไม่ต้องทำวันเดียวก็พอผมจะจ้างไปตัดหญ้ามันสูงเขาบอกฟรีแลนซ์
เป็นพีที
เขาบอกฟรีแลนซ์นี่จะทำอะไรก็ได้
ออกกำลังกายพี่ก็ไม่ได้ตัดหญ้า
ไอ้นี่จะเอาเทรนเนอร์ไปตัดหญ้าซะแล้ว
หญ้าเยอะๆดิเวียงที่ตัดหญ้า อ่านี่ตัวจริงคุณเอกชัยสินสมุทรนะฮะขอบคุณครับพี่
บุ๊คโกะ สาม
โดนคนเดียวเลยบุ๊คโกะ
โดนอยู่คนเดียวอ่ะ
โมโหเนี่ยบุ๊คโกะโมโหเนี่ย
โอเค
โอเค
สนุกสนานกันไป
น้องบุ๊คโกะโดนเยอะกว่าเพื่อนเลยอ่ะสามซี่เลยทั้งแถบเลยเนี่ยบุ๊คโกะน้องหลิวโดนซี่เดียวน้องหลิวเนี่ยโดนซี่เดียว
โอเค
พี่จิมโดนซี่เดียวพี่หอยโดนหนึ่งซี่
พันเยอะสุดเลยจ้ะ
เออโดนเยอะสุดเพราะโดนของตัวเองด้วยไง
ทุกคนก็มีเรื่องราวที่ผมว่าก็สนุกสนานดีนะ
วันนี้เราขอบคุณมาร่วมรายการของเรานะบุ๊คโกะด้วยน้องหลิวด้วยนะฮะคุณจิมด้วยคุณหอยด้วยครับขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วครับกลับมาติดตามสัปดาห์หน้าครับเราจะสับขาหลอกใครติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ